เพราะเก๋อยากรู้ว่า
ล่าสุดไม่เคยเจอโหดขนาดนี้เลยนกเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้พูดกำลังนอนอยู่แล้วเสร็จปุ๊บอะเขาก็โผล่มาจากผ้าห่มอะโผล่หน้าขึ้นมาแล้วก็แบบมองหน้าแบบแล้วก็ยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยเขาก็นึกว่านกอะมาแล้วนึกว่ามันนอนข้างๆแล้วเพราะเขารู้สึกตลอดว่ามีคนมานอนข้างๆแล้วก็ได้ยินเสียงแบบเล็บอะเกาหมอนแบบ
อืม
แล้วนกบอกแล้วยังอยู่อีกเหรอเขาก็บอกว่า
ก็นึกว่าแกว่าไงเกาเกาหมอน
ถ้าเด่นๆนะน่าจะมีเรื่องของข่าวดีที่จะเข้ามาในประเทศเหมือนบางอย่างที่อาจจะสิ่งที่คาราคาซังในบ้านเมืองเรามันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปีนี้เนี่ยเป็นปีที่จะใช้คำว่าปีไม่ได้เพราะมันค่อนไปจนถึงช่วงประมาณกลางปีหน้า
อืม
ใครที่แบบทำอะไรที่มันมีความเทา อะไรที่มันไม่ถูกต้องหรืออะไรที่มันมีความทริกกี้หรืออะไรเงี้ยมันจะได้แบบ
โดนเปิด
ผลช่วยถูกต้องมันจะมีความเปิดเผยมีการเปิดโปงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยนโยบายเศรษฐกิจเนี้ยตีกันฉ่ำ หมายถึงว่ามันจะมีคนที่เสียผลประโยชน์เยอะมาก
ว้าว
นโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน
เก๋อยากรู้ว่า เก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากลาลาลาเล่าใหม่สิเพราะเก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่า
สวัสดีค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับหมอดูไพ่ทาโร่อีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าดังมากสวยมากแล้วก็น่ารักมากอีกคนหนึ่งค่ะน้องนกค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากรู้ว่า เก๋อยากรู้
เข้ามาสู่วงการอาชีพนี้นานแค่ไหนละ
ตอนนี้น่าจะเข้ามาปีที่8คือต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วอะทักษะเนี้ยค่ะมีมาตั้งแต่แบบว่ารุ่นครอบครัวของคุณพ่อแล้วจริงๆแบบคนที่เป็นหมอดูเลยย่านก
อ่า
เขาแบบเป็นหมอดูตั้งแต่สมัยเขาเด็กๆสาวๆอะไรคือต้องบอกก่อนว่านกก็เป็นคนที่มีเซนส์มาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบเห็นผี
อืม ผีนี่คำว่าผีนี่คือเขารูปร่างเหมือนเราเลยไหม
ก็คือเห็นเป็นเงาหลังๆเริ่มเห็นเป็นเหมือนเราเป็นเหมือนคนปกติเวลาที่เขาจะซิงก์กับเราอะไรต่างๆมันจะอยู่ได้อะเต็มที่ที่นกเคยเจอนานสุดนะประมาณ5นาที วิญญาณแล้วกันตอนแรกที่นกเจอเนี่ยอากงแบบอาจจะมาฟีลแบบเป็นห่วงอยากเจอหลานก็อาจจะไปเกิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อ่า มีสายใย
ใช่
ดูหนังใน Netflix เรื่องหนึ่งว่าแบบเหมือนเป็นผีบางทีเขาเป็นวิญญาณเขาไม่สามารถพูดได้เขาก็จะแบบมาทำท่าหรืออะไรอันนี้เป็นอย่างนี้ป่ะ
เก๋อะตอนแรกนุกก็เข้าใจว่าพูดไม่ได้ล่าสุดไม่เคยเจอโหดขนาดนี้เลยที่บาหลีก่อนที่มันจะมาเจอพี่เก๋ได้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วที่นกไปบาหลีมา โอ้โหคือน่ากลัวมากนกไม่เคยคิดว่าเราสามารถสื่อสารกับวิญญาณต่างประเทศได้ซึ่งนกก็ไปบาหลีซึ่งเขาต้องใช้ภาษาอินโดอยู่แล้วใช่ป่ะคะแต่กลายว่านกฟังรู้เรื่องเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยเขาสื่อทางจิตพี่เก๋นกเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้พูดกำลังนอนอยู่แล้วเสร็จปุ๊บอะเขาก็โผล่มาจากผ้าห่มอะโผล่หน้าขึ้นมาแล้วก็แบบมองหน้าแบบแล้วก็ยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยแล้วนกก็ได้ยินเป็นเสียงเลยอะได้ยินว่าเขาพูดว่าขอนอนด้วยนะ
เออ จะให้นอนเหรอ
แล้วเขาก็นอนซบตรงมันขยับไม่ได้อะคือกลัว แล้วเขาก็นอนแบบซบตรงนี้ไปประมาณแบบนาทีหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเขาก็ลุกไปเต้นไปเดินไประบำอะไรของเขาก็ไม่รู้ประมาณแบบ3-4 นาทีหลังจากนั้นเขาหายไปคืนที่สองเขาก็กลับมาอีกเวลาเดิมเลยเวลาประมาณตี 4แบบมาจับแขนแล้วก็ดึงแล้วก็บอกว่าแบบไปด้วยกันนะใช่
ทำไงอ่ะ
คือนกอะรู้สึกที่เรามีสติอะ100%อะเราก็เลยตอบไปว่าไม่แล้วเขาก็หลุดเขาก็ปล่อยแต่อันนั้นนะคือไวมากประมาณแบบ1 นาทีไม่เกินนี้
คือเอาจริงๆถ้าเป็นพี่อ่ะคืนแรกกูก็หายไปแล้วอ่ะไม่อยู่แล้วโรงแรมเนี่ย
คือแรกนกคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่า
เป็นไปได้ไงแบบ
เพื่อนไม่เจออะไรเลยแต่ว่าเพื่อนนกอะเจอตอนกลางวัน นอนอยู่แล้วเขาก็นึกว่านกอะมาแล้วนึกว่ามันนอนข้างๆแล้วเพราะเขารู้สึกตลอดว่ามีคนมานอนข้างๆแล้วก็ได้ยินเสียงแบบเล็บอะเกาหมอนแบบ
อืม
เออแล้วนกบอกแล้วยังอยู่อีกเหรอเขาก็บอกว่า
ก็นึกว่าแกว่าไงเกาเกาหมอน
พูดถึงจริงๆเทศกาลคำว่า Halloween จริงๆแล้วอะอย่างเมืองนอกอะคำว่า Halloween จริงๆแล้วมันเป็นเทศกาลเหมือนวันปล่อยผีเออแล้วอย่างเงี้ยของประเทศไทยมันเกี่ยวข้องไหมเพราะมันอยู่คนละลัติจูดลองติจูดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ถ้าถามนกนกคิดว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็เป็น festive ที่แบบเออสนุกดีอะไรเงี้ย
สนุกอย่างนั้นมากกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจริงๆแล้วมันคือวันปล่อยผี
ใช่ใช่ ผีอยู่ทุกวัน ใช่
และอย่างเงี้ยจริงๆศาสตร์การดูดวงเท่าที่รู้มาเนี่ยมันมีหลากหลายศาสตร์มากเลย
ค่ะ
เราถนัดศาสตร์ไหน
สัตว์ไพ่ค่ะ
คือจริงๆศาสตร์ไพ่เราส่งต่อกันมาเป็น generation อยู่แล้วป่ะเพราะเมื่อกี้บอกว่าคุณย่าด้วยอะไรด้วย
ไม่ไม่ไม่เลยย่านกอ่ะดูเป็นศาสตร์ตัวเลขค่ะแต่นกอ่ะเป็น
อืม
panic กับพวกตัวเลขเวลาเห็นตัวเลขปุ๊บเราแบบจะมือสั่นมันจะใจสั่นก็เลยไปสายแบบไพ่ทาโร่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอินมาก
อืม
หมอดูนี้จำเป็นจะต้องมีสัมผัสพิเศษ
แล้วแต่ศาสตร์ถ้าจะเอาให้แม่นด้วยหรือจะเพิ่มความแบบมีด้าน spiritual ไปด้วยอะไรเงี้ยก็ควรที่จะมีแต่อย่างศาสตร์ไพ่เนี่ยควรมีเลยนะบางคนคือนกต้องบอกว่าทุกคนน่ะมี sense อยู่ในตัว อยู่แล้วแต่คนที่เขาเป็นหมอดูอ่ะเขาจะมี third eye ที่เยอะ
ตรงนี้
ใช่ทีเนี้ยจุดที่เป็น third eye ที่เยอะอะค่ะมันก็จะต้องถูกฝึกมาพอสมควรต้องใช้ intuition ให้เยอะใช้อะไรอย่างเงี้ยให้เยอะบางศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะที่เป็นแบบว่าอาศาสตร์ฮวงจุ้ยโงเห้งหรือแม้กระทั่งศาสตร์ที่เป็นแบบศาสตร์ตัวเลขบางศาสตร์เขาใช้สถิติแบบโอ้โหกันมาเป็นแบบร้อยร้อยพันพันปีแล้วอะแม่นยำในอีกแบบนึงแต่จริงๆอะตัวนกเวลานกเช็คดวงในแต่ละปีเนาะนกก็ชอบไปเช็คกับศาสตร์นั้นนะเขาก็สามารถบอกแบบรายเป็นเดือนได้เช่นแบบเออเดือนนี้ห้ามทำอันนี้นะเดือนนู้นห้ามทำอันนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแต่ละศาสตร์ก็จะมีความแบบแม่นยำที่ไม่เหมือนกันใช้คำนี้แล้วกันใช่ค่ะ
อืม แต่ศาสตร์ไพ่อย่างเงี้ยเราเปิดได้ทุกวัน
อืม
ไหมเพราะเห็นบางที่เขาบอกว่าดูไพ่สมมุติถ้าดูวันนี้อีก3 เดือนอย่าดูเดี๋ยวดวงเปลี่ยนดวงมันช้ำไหม
แต่อย่างไพ่เนี่ยถ้าเราจับเป็น everyday พอได้ เราจับได้ทุกวันอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยวันนี้โอเคไหมวันนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าอะไรที่เป็นการ predict สิ่งที่จะเกิดในอนาคต อย่างเช่นแบบว่าโอ้โหเป็น5เดือน6เดือน3เดือนสิ่งที่มันเป็นเรื่องสำคัญที่มันจะเปลี่ยนมันจะแก้อะไรเงี้ยนกไม่แนะนำเนี่ยหลายคนอ่ะชอบบอกนกว่าดวงช้ำไม่มีอะไรเงี้ยแต่ถามตัวนกอ่ะนกเจอคนที่ดวงช้ำเป็นยังไงหนึ่งเปิดจนพ้นแล้วให้หมอดูคนนี้บอกว่าดูด้วยกันแล้วแม่นบ่อยๆก็เปิดไม่ได้ละหรือไม่บางทีแบบดวงเขาอะไรที่มันจะต้องแก้ได้แก้นู่นแก้นี่แก้นั่นได้เรามาดูดวงเนาะเพราะเราจะรู้อนาคตแล้วเราก็จะแก้ชีวิตเราใช่ป่ะยิ่งแก้ยากก็มี ใช่เพราะฉะนั้นแบบ ดวงเอาจริงๆแบบไม่ควรเปิดบ่อยและหลายคนก็จะถามว่า
อ้าวแล้วแบบข้ามศาสตร์กันละได้ไหม
นกก็ไม่แนะนำอยู่ดีนกแนะนำว่าแบบเปิดทีแบบสักเดือนนึงเปิดหนอันนี้ก็ไวแล้วนะเดือนนึงเปิดหนจริงๆอ่ะนกว่ามีคนถามแบบมาเยอะมากแบบดูดวงอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบงมงายไหมถามในมุมนกนะนกรู้สึกว่าอะไรที่มากไปมันเรียกว่าความงมงายได้ทั้งนั้น
อืม ในทุกเรื่องใช่
ใช่แบบรักคนนี้มากไปงมงาย
ในทุกเรื่อง ก็งมงายใช่
ชอบกินอันนี้จนมันเกินขนาดก็งมงายหรือแม้กระทั่งการดูดวงถ้าเราดูจนแบบโหมันทำให้ทุกครั้งที่เราจะออกจากบ้านนะเราไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเราจะต้องก้าวขาขวาไม่ใช่ขาซ้ายหรืออะไรเงี้ย
อืม เอออันนั้นน่ะงมงาย
อันนั้นคืองมงายแล้ว เอาจริงนะพี่เก๋นกอยากพูดเรื่องนี้มานานแล้วถ้าไม่ได้พูดในมุมของหมอดูแต่นกเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูดวงละกันนกจะดูหมอดูที่พยากรณ์จากแนวโน้มที่จะเกิดในอนาคตแต่จะไม่พยากรณ์จากสิ่งที่แบบมันเห็นแบบเกินไปอ่ะน่ากลัวว่าแบบเขารู้ได้ขนาดนั้นได้ยังไง
คือ อืม
หมอดูก็เป็นคนเพราะฉะนั้นอ่ะคนเรามันก็มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีถ้าหมอดูคนไหนอ่ะที่ให้เราไปทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่การไหว้พระทำบุญปล่อยปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้องเริ่มคิดแหละว่าเฮ้ยเขาให้เราบูชาไอ้นู่นซื้อไอ้นี่ที่สุดท้ายแล้วมันก็เข้ากระเป๋าเขาหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยหนูว่าน่าจะต้องเริ่มกังวลแล้วส่วนเรื่องขโมยดวงอ่ะเท่าที่แบบฟังเขาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนกไม่คิดว่ามันจะทำได้ขนาดนั้นแต่การเอาดวงอีกคนหนึ่งอ่ะไปเสริมดวงอีกคนหนึ่งอันเนี้ยทำได้
อืม เออใช่ที่เขาสัมภาษณ์ที่ออกรายการหลายๆรายการคำว่าขโมยดวงของเขาเหมือนไม่ได้เอาดวงเขามาเป็นของเราของหมอดูแต่หมอดูอะเห็นดวงคนเนี้ยดีก็เออเอามาหนุนเอาดวงคนเนี้ยเพื่อมาเป็นบริวารเขาอีกทีอืม
หนุน ถ้าสมมติคนนี้มาดูดวงแล้วถามว่าคบเพื่อนคนนี้ดีไหม อะไรประมาณนั้นอะแล้วเราก็จะดูให้ว่าเพื่อนคนนี้ดีนะเพื่อนคนนี้ส่งเสริมอยู่นะเพื่อนคนนี้เราทำให้แบบชีวิตหน้าที่การงานอยู่ดีนะอะไรเงี้ยหรือทำธุรกิจกับคนนี้ราบรื่นนะ
อืม อืม แต่จริงๆการในลักษณะของศาสตร์ของการที่ดวงบริวารอ่ะมันมีมาเยอะบางบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่โตก็จะคัดเลือกแบบพนักงานที่แบบว่าดวงเสริมกับทางบริษัทแต่เขาไม่ได้แบบเอามาเพื่อแบบกดเป็นใต้อาณัติ
อื
<laughs> อย่างนั้นเนาะใช่ไหม
ใช่การดูดวงเนาะมันเป็นศาสตร์หนึ่งที่แบบถ้าเราเอามาใช้ในจุดที่มันเหมาะสมอะหรือจุดที่มันดีจุดที่มันควรมันเป็นสิ่งที่เตือนเราได้นะในการทำชีวิตเราให้ไปในทางที่มันแบบราบรื่นขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้คำว่ามี
อืม
เพราะเก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะโห
วิจารณญาณ จริงไพ่ทาโร่ค่ะเขาก็จะมี
ไพ่ทาโร่กับยิปซีต่างกันไหม
เหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาเรียกว่าแบบยิปซีทาโรตแล้วเราก็เรียกสั้นๆว่าทาโร่อู้สวยมาก
มันคืออันเดียวกันใช่ไหม อ๋อ สวยเห็นไหมเราซื้อไม่ใช่เพราะอะไรไม่ได้งมงายแต่ชอบเพราะมันสวยเพราะเขาแบบมันน่ารักอะมันดูเหมือนเป็นเรื่องราวเดี๋ยวอันนี้จะเป็นเรื่องราวของ
สวยสวย
fairy tale ของแต่ละอันอะมาทำเป็นไพ่
อ่า อุ๊ยคือจะบอกว่าไพ่ทาโร่เนี่ยเขา ออกแบบมาเนาะให้มีไพ่ทั้ง Major Arcana แล้วก็ Minor Arcana ผู้ Major Arcana นะผู้ The Fool The Magician เป็นไพ่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเช่น The Fool บางคนอาจจะหมายถึงการเดินทางโยกย้ายต่างประเทศต่างชาติ The Magician อาจจะหมายถึงการแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Minor ก็คือไพ่รองเขาก็จะเป็นขยายความหรือเป็น detail แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาก็จะประกอบไปด้วยไพ่เหรียญไพ่คทาไพ่ดาบแล้วก็ไพ่ถ้วยไพ่ถ้วยเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของความรักรู้สึก อารมณ์เหรียญจะเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็คทาก็จะเป็นเรื่องของการกระทำแล้วก็ดาบจะเป็นเรื่องของคำพูดแล้วก็ความคิด
คำถามหนึ่ง
ครับ
ไพ่ Death หรือ
ใช่
Devil Death
Death ก็ได้ Devil ก็ได้ค่ะเอา
เออ มันต้องเปิดมาปุ๊บต้องเป็นเสียทุกรอบไหมความหมายเนี่ยจริง
อันเนี้ย มันแล้วแต่เรื่องสมมุติว่านกอะจับไพ่ Death ในเรื่องการงานมาอาจจะหมายถึงนกเปลี่ยนงานก็ได้
อ่า
เพราะว่า The Death เนี่ยมันเป็นการตายจากสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นอีกสิ่งหนึ่งแต่ถ้าสมมุติเราถามอีกเรื่องหนึ่งเช่นสุขภาพไม่ดีความรัก
อ่า เปิด Death หรือยังไง
ถ้าโสดอะโชคดีก็อาจจะได้เปลี่ยนสถานะอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยสมมติเราโสดอยู่แล้วอาจจะมีคู่
ฮะ อ่า
แต่ถ้ามีคู่ก็ต้องขยายเพิ่มแล้วบางคู่อาจจะเลิกหรือบางคู่อาจจะมั่นก็ได้แต่งก็ได้
ก็คือขยับสถานะนี่ถามแต่ไพ่ไม่ดีแต่คืออยากรู้ไงเพราะบางทีอ่ะบางคนเปิดมาเขาก็จะสะดุ้งแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเจอไม่ดีหรือเปล่าก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆไพ่พวกเนี้ยมันมีจริงๆมันก็มีความหมายที่ดีด้วย
เนี่ย เออเออเออใช่ค่ะ จริงๆเขาก็มีความหมายที่ดีในตัวของเขา
ไพ่เขากลับหัวก็คือมีความหมาย
อ่า
ในทางกลับหัวเหมือนกันใช่ไหม
คืออาจารย์นะคะตอนที่เขาไปสอนนกเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบโอเคนกแบบทุกคนก็คือ เรียนพื้นฐานมาเหมือนกันหมดนั่นแหละแต่ว่าสิ่งสำคัญคือถ้าเราจะเป็นหมอดูที่แบบเราแตกต่างจากคนอื่นอ่ะเราก็จำเป็นว่าเราจะต้องอ่านในแบบของเรามันก็เลยทำให้ตัวนกไปศึกษาศาสตร์ไพ่มาเพิ่มที่เป็นหัวกลับด้วย
คือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเลยคนละเรื่องเลยค่ะความหมายคนีละเรื่องเลยมันก็เลยทำให้แบบเหมือนเรารู้สึกว่าแบบเราชอบอะไรเงี้ยถูกต้อง
ว สมมุติถ้าเป็นเปิดมาเป็น Tower แต่เป็นหัวกลับก็อาจจะดี
delay หมายถึงความแบบ delay Tower มันจะหมายถึงการแบบเปลี่ยนแปลงที่ปุบปับอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่า The Tower Reverse ก็จะหมายถึงความล่าช้า transformation เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีความปรับเปลี่ยนที่มันช้าลง
อะแล้วอย่างไพ่ที่เราถามไปก่อนหน้านี้ Death ถ้า Death คือถ้าเปิดมาปกติคือการที่อะไรที่มันจบแล้วเริ่มใหม่และถ้าเขาเป็นหัวกลับอ่ะ
มันก็อาจจะหมายถึงความแบบไม่สิ้นสุดหรืออาจจะอยากมีแบบ
โอ้โหก็คือความหมายตรงข้าม
ใช่ถูกต้องก็จะมีแบบภาคต่อมีความแบบอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันต้องดู detail ที่มันลึกกว่านั้นเลยค่ะ The Death ส่วนใหญ่มันจะไม่เป็น transformation มันจะเป็นการแบบคาราคาซังถ้ามัน reverse นะ
ถ้าเราแบบอยากจะดูเองรายวันรายวันแบบเหมือนเปิดเช็คก่อนออกจากบ้านเอ้ยวันนี้จะ อะไรยังไงได้
ได้ได้ได้แต่หนูแนะนำให้เปิดเป็น Oracle เพราะหนูรู้สึกว่ามันจะตีความได้ง่ายกว่าแล้วมันก็จะเห็นข้อความเขาได้ชัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมมันเปิดเป็น Oracle อ๋อ อันนี้คือ Oracle
Oh, oh, na na na, oh, oh, la la la. Please tell me, 'cause I wanted to
สมมตินก
อ่า
know.
จะจับของนกใช่ไหมนกถามว่าเออแล้ววันนี้นกจะเป็นยังไงบ้างนะ The Goddess
สวยอะไพ่สวยมากอะ
Goddess ก็อาจจะหมายถึงการพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับด้าน spiritual
เอ๊ะ
มีอะไรหรอถามอะไรล่ะคะ
ตั้งคำถามเดียวกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงอะไรยังไงเจออะไรเจอ
เป็นไงบ้างคะ
support
อุ้ยตรงอยู่นะ
อ่า ตรงอยู่ เปิดดูสถานการณ์โดยรอบของประเทศไทยจนวันนี้จนถึงสิ้นปีบ้าง
อ้าว
เออ
ไม่เคยเปิดมาก่อนเลย ครั้งแรกเลยค่ะ ถ้าเด่นๆนะน่าจะมีเรื่องของข่าวดีที่จะเข้ามาในประเทศเหมือนบางอย่างที่อาจจะสิ่งที่คาราคาซังในบ้านเมืองเราอะมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีกว่าเดิม
อืม
ทีเนี้ยเรื่องที่จะเป็นความคาราคาซังอย่างแรกเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกแบบธรรมชาติสองก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คดีเก่า
ที่ยังแบบยังไม่มีการตัดสินยังหรือว่ายัง
ๆใช่
on the way อยู่ก็อาจ่จะจบมีการตัดสินคดีที่จบ
ใช่ใช ใช่แล้วมันเป็นการตัดสินไปในทางที่ดีด้วยค่ะหมายถึงสุดท้ายแล้วมันจบดี
อืม อืม
แต่มันไม่แปลกอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วปีนี้เนี่ยเป็นปีที่จะใช้คำว่าปีไม่ได้เพราะว่ามันค่อนไปจนถึงช่วงประมาณกลางปีหน้า
อืม
ใครที่แบบทำอะไรที่มันมีความเทา อะไรที่มันไม่ถูกต้องหรืออะไรที่มันมีความทริกกี้หรืออะไรเงี้ยมันจะได้แบบ
โดนเปิด
ผลช่วยถูกต้องมันจะมีความเปิดเผยมีการเปิดโปงอะไรเงี้ย ได้แบบชัดมากๆแต่อันนี้จริงๆอยู่ในพื้นดวงของแบบในเดือนในปีนี้อยู่แล้ว
อืม
เป็นนโยบายเศรษฐกิจที่มาจากนายกลึกลับผู้ชายแต่ทีเนี้ยนโยบายเศรษฐกิจเนี้ยตีกันฉ่ำ หมายถึงว่ามันจะมีคนที่เสียผลประโยชน์เยอะมาก
ว่า
นโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนกว่าน่าจะเป็นเรื่องภาษีเรื่องเงินนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการเงินในประเทศคิดว่าน่าจะเอียงไปทางภาษีซึ่งไอการปรับเปลี่ยนในครั้งเนี้ยบริษัทใหญ่ๆคือเดือดร้อนอยู่นะ
แต่ว่าแบบโดย overall ของประชาชนทั่วประเทศไทยถือว่าดี
โอเค โอเคใช่
กับเขา แต่ว่านายทุนใหญ่ๆก็คือจะเดือดร้อนนิดนึง
จะเดือดร้อนเพราะว่ามันค่อนข้างมีการเปลี่ยนแบบอาจจะเปลี่ยนฐานภาษีหรือเปลี่ยนอะไรเกี่ยวข้องกับภาษีแบบปุ่มปรับเป็นอาจจะเป็นกฎเป็นข้อบังคับอะไรเงี้ย
The last question is ในเมื่อวันนี้เราเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าไพ่ทาโร่ไพ่ oracle อย่างนี้นะคะ ให้นกเลือกไพ่มาหนึ่งใบที่เป็นตัวแทนสำหรับพี่เป็นพลังที่รู้สึกแบบดูซิงเป็นตัวพี่เก๋มากที่สุด
The Strength The Strength เนี่ยไพ่เขาจะเป็นไพ่แบบว่าถ้าเป็น
เนี่ยละ
Original Rider Waite อ่ะเขาจะเป็นไพ่ของแบบผู้หญิงที่แบบงัดอยู่กับสิงโตอ่ะ ซึ่งโนอะรู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับพี่เก๋ไม่รู้ทำไมเหมือนแบบพี่เก๋ดูเป็นคนที่แบบ ให้ handle ให้สิ่งที่มันดูแบบยากอะมันดูง่ายขึ้น wisdom
เอ้ย
เอ้ยเพราะพี่เก๋มีความเป็นแบบ motherhood มีความเป็นแบบเป็นแม่เป็นซีไม่แต่เอาจริงๆแบบเวลาเจอพี่เก๋จะมีความรู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ยมันรู้สึกเหมือนความเป็นพี่สาวรู้สึกเหมือนความแบบถูก protect รู้สึกเหมือนการแบบถูก heal อะไรอย่างเงี้ยเออจะมีแบบ energy ของความแบบ รู้สึกว่าถูก save อยู่นกก็เลยให้ใบนี้ดูมีความเป็นแม่
ว้าว ดูดี
นี่
ถึงคราวตัวเองบ้าง
ไอ้โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นที่เราอยู่กับแม่หมอ
จัน นี่แม่หมอแม่หมอแม่หมอสมัครเล่นเปิดให้คนอื่นได้ยกเว้นตัวเอง Justice กับ Queen of Cup แต่ว่าเราไม่เข้าใจความหมายหรอกเราเห็นแค่ภาพอย่างตัวเนี้ยเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่เรารู้สึกว่าเวลานกเปิดไพ่หรือดูดวงอ่ะพี่รู้สึกเหมือนงานผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์สักอย่างอ่ะ
อืม
จะเป็นอันเนี้ยแล้วก็จะดูมีความแบบอบอุ่นเหมือนเวลาเปิดไพ่เหมือนไม่ใช่แค่เปิดแล้วพูดตรงๆแต่มีความแบบเหมือนผู้ใหญ่แบบค่อยๆบอกค่อยๆสอนบอกแนวทางการแก้ไขหรืออะไรเงี้ยนี่คือ feeling ที่เป็น feeling นะแล้วก็ส่วน justice อันเนี้ยในความเป็นนกเองเวลาไม่ได้ดูไพ่อะจะมีความเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยแบบแข็งแรงแบบร่าเริงแบบดูแบบมีความเป็นตัวเองดูมีความเป็นแบบ
อ่า เออ
ดูมีความเป็นตัวเองดูร่าเริงดูแบบฉันมีความสุขในแบบของฉันในนี้
อุ้ยจะบอกว่าตรงมากหมายถึงว่าหมายถึง justice อะจริงจริง justice เนี่ยมันเป็นไพ่ของความเท่าเทียมเนาะความแฟร์ความยุติธรรมอะไรเงี้ยซึ่งโนก็เป็นแบบนี้จริงๆโนเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันแบบ tricky ไม่ชอบอะไรที่แบบไม่แฟร์ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ตรงมากแต่ว่าไพ่อันเนี้ยคือเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าปกติแล้วอะทุกครั้งที่นกเปิดไพ่อะนกจะได้ไพ่ที่เป็นตัวตนของตัวเองอยู่ประมาณ3ไพ่ไพ่แรกคือไพ่ The Empress ไพ่ที่2ก็คือไพ่ Queen of Swords แล้วก็ไพ่ที่3ก็คือไพ่ Queen of Cups ซึ่งแบบพี่เก๋เลือกไพ่นี้ซึ่งเป็นไพ่ที่แบบอยู่ใน1ใน3ของไพ่ที่แบบเป็นไพ่ตัวตนนกเลยใช่ค่ะตรงมาก
เฮ้ยเราอ่านไพ่ได้อยู่อ่ะ
ๆดีดีพี่เก๋ไพ่ดีค่ะ
ว่าเวลาเราไปขอความรักที่มันเป็นความรักล่วงหน้าซึ่งเราอาจจะได้เขามาก่อนแต่ถ้ามันยังไม่ the right time มันมักจะไม่ค่อย work
คือเอาจริงๆอ่ะนกรู้สึกว่าการขอความรักเนี่ยต้องละเอียด
หรือเปล่า
detail ต้องเยอะ คือหลายคนเนี่ยขอแบบอุ้ยขอหน้าตาเป็นแบบนี้ไปแบบนี้แบบนั้นแต่บางทีดึงคนไม่ดีมาก็มีคือต้องบอกอย่างนี้นะว่าเทพเนี่ยคือ สุดท้ายแล้วอ่ะคนเรามีคู่หลายคนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขา random ไปเจอคู่คนไหนที่โอเคอยู่ใกล้แล้วมี potential ที่จะเข้ามาท่านก็ประทานพรมาให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยขอพรควรขอให้ละเอียดแล้วก็สิ่งสำคัญที่แบบห้ามลืมขอเลยก็คือคนดี คนศีลเสมออันนี้เป็นสิ่งที่แบบต้องขออ่ะใช่แต่ถ้าคนศีลเสมอก็ต้องดูด้วยว่าศีลเราเป็นยังไง
แล้วก็มีอีกสถานที่มูหนึ่งที่แบบสมมติว่าใครแบบอยู่ใน toxic relationship แล้วออกไม่ได้แนะนำว่าไปไหว้แล้วออกแน่นอนพระแม่ลักษมีที่ตึกเกสร นกพาเพื่อนไปสมมติมีเพื่อนประมาณ10 คน9 คนในชีวิตนกคือขอให้เลิกแล้วเลิกประมาณว่าอยู่ๆผู้ชายก็หายไป
เออดี
อยู่ๆก็แบบเอ้า
ไม่ toxic
เขาก็ไปเรียนเมืองนอกแล้วก็แบบแยกกันไปใช้ชีวิตอะไรเงี้ยคือไม่ toxic เลิกกันดีแต่ว่าก็จะไปขอให้แบบไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ย
อย่างวันนี้ก็ได้รู้เรื่องราวของ Halloween นะคะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับกุ๊กกูกันนิดนึงตั้งแต่ตอนเปิดรายการเพราะว่าช่วงเดือนตุลาเฮ้ยโอ้ยมันคำถามสุดท้ายมันแวบขึ้นมาขออีกคำถามนึงนะ
กูกู ได้ค่ะ
เดือนตุลาคือเดือนอาถรรพ์ทุกปีปะ ทำไมมันทุกตุลามันจะชอบมีเรื่องราวอะไรแรง
ตุลาจะเป็นเดือนที่เกี่ยวข้องกับ ความถ้าตามไพ่เนาะราศีตุลก็จะเป็นเรื่องของความ justice ความยุติธรรมสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ใครทำอะไรไม่ดีก็จะได้ในสิ่งที่ไม่ดีใครทำดีก็จะได้ดีน่าจะเป็นแบบประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อืม
เป็นเดือนแห่งคล้ายๆถ้าถามไพ่นกอะมันเหมือนเป็นเดือนพิพากษาแล้วกัน
โอเคค่ะจบแล้วค่ะจบแล้วก็ได้
จบแล้วค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะถามต่อจบแล้วก็ได้
เอาละค่ะ
เก๋อยากรู้ว่า เก๋อยากรู้ว่า เก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากลาลาลาเล่ามาสิเพราะเก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่ายังไงนะโอ้ ทำไมนะ ยังไงล่ะไหนเล่ามาหน่อยสิเพราะเก๋อยากรู้